สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูปริญญรัตน์ทองมี หรือครูผู้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณค่ะ มาอันดับแรก เรามาเรียนเรื่องการบวกและการคูณก่อนเลยนะคะ การบวกและการคูณ ตัวอย่างแรก มีดอกไม้ 3 กำ กำละ 4 ดอก รวมมีดอกไม้กี่ดอก มี 3 กำใช่ไหมคะ เราก็จะวาด 3 วงกลม เป็น 3 กำนะคะ กำละ 4 ดอกเท่าๆกัน แล้วก็จะวาดกำละ 4 ดอกเท่าๆกัน นี่นะคะ กำแรก 4 ดอก กำที่ 2 ก็ 4 ดอก กำที่ 2 ก็ 4 ดอกใช่ไหมคะ กำที่ 3 ก็ 4 ดอก แล้วเราจะรวมมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก มันเป็นการนับเพิ่มใช่ไหมคะ เพิ่มเอามารวมกัน จึงต้องเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก จะได้แบบไหนคะ ก็คือ 4 บวกกัน 3 ครั้ง ใช่ไหมคะ เพราะว่ากำละ 4 ดอกเท่าๆกัน บวกกัน 3 ตัว เขียนได้เป็นว่า 4 บวก 4 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปเรามาถึงประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การคูณ เราจะเขียนได้อย่างไร เราก็ต้องเอาจำนวนครั้งที่บวกมาก่อนก็คือ 3 ครั้งนะคะ 3 คูณ นี่คือเครื่องหมายคูณนะคะ เหมือนเครื่องหมาย x แล้วก็คูณด้วยจำนวนที่บวกในแต่ละครั้งก็คือ 4 เท่ากับเท่าไร ถ้าเราคิดตามประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ คือ 4 บวก 4 บวก 4 หรือ 4 บวกกัน 3 ครั้ง เราก็ต้องนับเพิ่ม ใช่ไหมคะ นับเอามาต่อกัน โดยการดูจากภาพง่ายๆก็ได้ว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ ดังนั้นตอบคือ รวมมีดอกไม้ 12 ดอกนะคะ แต่ถ้าเป็นการคูณ เราก็ทอสามารถง่ายๆเลย โดยไม่ต้องมานั่งนับนะคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 3นักเรียนมาท่องสูตรคูณพร้อมกัน 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 12 เหมือนกัน 4 บวกกัน 3 ครั้งคือ 12 เหมือนกัน 3 คูณ 4 คือ 12 เหมือนกัน ดังนั้นคำตอบแบบเดียวกัน คือรวมมีดอกไม้ 12 ดอกครูผู้จะเขียนเป็นเลขไทยนะคะ นี่คือความหมายของการคูณจะสัมพันธ์กับการบวกครั้งละเท่าๆกันนะคะ นักเรียนทุกคน ส่วนการบ้านที่ครูผู้จะให้นักเรียนคือให้นักเรียนไปท่องสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 12 ทุกวันนะคะ พยายามท่องให้ได้โดยไม่ต้องมองนะคะ เพราะมันจะใช้ประโยชน์ได้แก่นักเรียน เกิดประโยชน์แก่นักเรียนได้ในอนาคตเลยนะคะ สวัสดีค่ะ การบ้านที่ครูผู้จะให้นักเรียนก็คือ เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกให้อยู่ในรูปการคูณ ความหมายของการคูณคือการบวกครั้งละเท่าๆกัน เมื่อนักเรียนเจอการบวกครั้งละเท่าๆกัน นักเรียนก็นับเลยค่ะ ว่าบวกกี่ครั้งนะคะ อันนี้คือบวก 1 2 3 4 5 ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเริ่มโดยการเขียน 5 เลข 5 คูณด้วย 3 นะคะ 5 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องไปท่องสูตรคูณให้ได้ ดังนี้ก็คือ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 ดังนั้น 5 คูณ 3 คือ 15 ลองมาอีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งข้อ 2 5 บวกกัน 3 ครั้ง ดังนั้นนักเรียนต้องเขียนใหม่เป็น 3 คูณด้วย 5 แล้วท่องแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 ซึ่งการคูณมีสมบัติการสลับที่ได้ จะเห็นได้ว่า 5 คูณ 3 จะเท่ากับ 3 คูณ 5 กับตัวอื่นก็เช่นกันนะคะ 4 คูณ 2 ก็เท่ากับ 2 คูณ 4 3 คูณ 4 เท่ากับ 4 คูณ 3